ดารารำวงย้อนยุคถนนคนม่วนและถนนคนเดินเชียงราย ที่นี่อยู่ที่ไหน น้ำพุร้อน ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย
พูดร้าย
น้ำพุร้อน เมื่อกี้แม่ค้าบอกว่า ต้มไข่สิบนาที แต่ถ้าเป็นไข่นกกระทาประมาณ ห้าหรือว่าหกนาที
ใช่
ตรงโน้น
แมวรองเท้า ตอน
หลังๆโดนสะดุดสะดุด เดือนมีนาหน้าแล้ง ต้นไม้มีแต่กิ่งก้านใบไม้ร่วงหมดเลย นี่ไง น้ำพุร้อน พุ่งกระฉูดเลย ภาษาเมืองเหนือเรียกว่า <laughs> พุ่งจะโลจะโล พุ่งจะโลจะโลเลย นั่น น้ำพุร้อนแม่จัน เห็นหน้าหน่อยสิใครเอ่ย เดี๋ยวก่อนจะมีที่แช่อยู่ตรงนู้น พอละยืนยืนอยู่ที่เดิม ยกไข่ขึ้นมานิดนึง นี่เดี๋ยวเราจะต้มไข่กัน เอาละเดี๋ยวบันทึกใหม่